สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น อดีตผู้พิพากษาโพสต์ถึงแม่แตงโม เรื่องคดีของแตงโมแบบนี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 65 นายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีของแตงโม ถึงแม่ของแตงโม หรือนางภนิดาศิระยุทธโยธิน ผ่านทาง Facebook กฎหมายชนบท โดยเขียนข้อความระบุว่า คดีน้องแตงโม ความจริงถ้าให้ผมทำคดีน้องแตงโม เพียงอาศัยพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนมาในสำนวน ผมก็มีช่องทางที่สามารถทำคดีให้พลิกจากคดีประมาทเป็นเจตนาทำร้ายได้ แม้กฎหมายจะบัญญัติว่ามีโทษจำคุกนานแค่ 10 ปีก็ตาม เวลาเหลือน้อยลงทุกที จะให้ผมรอไปถึงไหนครับคุณแม่ คุณแม่ได้เงินแน่ แต่ต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ หลานลุงไม่มีทางตายฟรีลุงรับรองครับ ซึ่งหลังจากที่นายชนบทสุภศรีได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนั้น ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ